วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเดินทางไปเป็นประธานในการมอบรางวัลหม่อมงามจิตต์ บุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลก รางวัลสร้างเสริมคนดีมีคุณธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานวันหม่อมงามจิตต์ บุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกครั้งที่ สามสิบหก ณ หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์เขตพญาไทกรุงเทพมหานคร ซึ่งมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตต์ บุรฉัตรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดขึ้น มีหน่วยงานต่างๆให้การสนับสนุนการจัดงานอาทิกระทรวงมหาดไทยและกรมประชาสัมพันธ์ เพื่อเชิดชูเกียรติและรำลึกในความสามารถและคุณงามความดีของหม่อมงามจิตต์ บุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกที่มีผลงานเป็นคุณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติจนเป็นที่ยกย่องยอมรับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเพื่อยกย่องบำรุงขวัญให้กำลังใจแก่ผู้ทำความดีทั่วประเทศที่มีความตั้งใจจริงเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ภารกิจต่างๆและช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมเพื่อเป็นแรงจูงใจเป็นตัวอย่างแก่เพื่อนร่วมอาชีพบุคคลทั่วไปและคนรุ่นหลังที่จะมุ่งมั่นปฏิบัติงานให้มีคุณภาพและมีคุณธรรมยิ่งขึ้นอันจะส่งผลดีต่อการพัฒนาเยาวชนสังคมและประเทศชาติโดยส่วนรวม ในปีนี้มีผู้ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลหม่อมงามจิตต์ บุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกในประเภทต่างๆประกอบด้วย ประธานคณะกรรมการอุปการะเยาวชนประจำจังหวัดหรือประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดจำนวนสิบคนผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นแก่ประชาชนและสังคมได้แก่ตำรวจจราจรสิบนายพนักงานกวาดถนนหกคนพนักงานขับรถโดยสารประจำทางบริษัทขนส่งจำกัดสิบคนผู้ปฏิบัติด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสิบคนและพลเมืองดีและจิตอาสาดีเด่นแปดคน อาจารย์ระดับอุดมศึกษาผู้ทรงคุณธรรมเจ็ดคนครูหรือเจ้าหน้าที่ดีเด่นในจังหวัดผู้รับผิดชอบงานมูลนิธิหม่อม ร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์เจ็ดคนคนพิการดีเด่นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเจ็ดคนหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นสิบสองหมู่บ้านและผู้นำหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นสองคนในโอกาสนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชมผลงานผู้พิการที่ได้รับรางวัลเช่นเครื่องบีบขวดพลาสติกที่ใช้แล้วนวัตกรรมเพื่อประหยัดพื้นที่และเพิ่มมูลค่าขยะการสาธิตปั่นด้ายและการทอผ้าจากจังหวัดลำปางในงานยังมีการจำหน่ายสินค้าจากร้านค้าของหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นและร้านค้าฝีมือผู้พิการจากหน่วยงานต่างๆ